มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ว่ายังคะ อะไรคะ
มาเร็วจะให้อะไรคะ
อ๋อ โบกมือเหรอคะ
บอก
อีกห้าเพลงอ๋อ
อ๋ออีก5 เพลงอ๋อ ตกใจแกให้ล่มนึกว่าแกถือข้าวหลามมาให้เมื่อสักครู่นะคะ
รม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 
แกชูล่มฉันนึกว่า
อ๋อขอบคุณคุณแม่มาฝนฝนเลยไงมาดูเรา
ขอบพระคุณมากๆเลยอีก 5 เพลงคุณแม่เพิ่งมาเหรอคะเพิ่งมาเหรอคะได้เดี๋ยวพี่ปุ้ยเริ่มประมาณพี่ปุ้ยเริ่มประมาณตี
นะ ค่ะ
5
แล้วคุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
คุณแม่มาแล้วเอารางวัลมาให้ค่ะได้แน่นอนรับรอง
เป็นอะไรคะเป็นร่ม
แกให้อะไรไม่รู้รางวัลมาให้ใช่ไหมคะ หรือไม่แกมาตบนักร้องค่ะ
ไม่ตกไม่ตก
ให้อะไรแม่ให้รางวัลใช่ไหมคะขอบพระคุณค่ะให้หนู20 บาทให้คุณแม่กลับไป20 ล้านเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่เอาแต่เนื่องจากว่ายังไม่ได้สักบาทเลยนะคะก็เลยต้องเอานะคะ เอาคืนคุณแม่จับนมทีนึงก็ได้เอาไหมคะ ไม่เอาเหรอคะโอ๊ยคุณแม่บอกว่าไม่เอาไม่มีนมช่วงนี้ที่รักขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้น้องขอฝากไว้ด้วยเพลงของน้องดอกฟ้ามีอกหักไม่กล้าบอกผัวแล้วก็มีฮิตพี่ด้วยที่ร้องคู่กับพี่หลวงไก่แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่หลวงไก่ไม่ได้มาเนาะจะให้พี่ลูซี่เป็นหลวงไก่ก็ชุดไม่ได้นะคะ
ไม่เอา ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
แล้วยังอีกหลายผลงานเพลงล่าสุดน้องอดได้ผู้ชายห้ามอดนะคะเพิ่งออกได้3
อ่า
วันฝากติดตามทางรูตูดด้วย
YouTube YouTube YouTube
ทาง YouTube นะคะแล้วก็ทาง
ค่ะ
Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะคะฝากติดตามวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับกระทรวงพาณิชย์ด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่น้องพ่อค้าแม่ขายทุกท่านเลยแล้วคณะจัดงานทุกท่านเลยนะคะขอบคุณน้องอาร์ตนะคะผู้ประสานงานนะคะน้องถ้าน้องไม่โทรเมื่อกี้ก็พี่ได้เรากรุงเทพแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยอ่ะช่วงนี้ที่นะคะเย่เย่จ้า
ค่ะ
ขอบคุณทีมงานออแกไนซ์ทุกท่านเลย
ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ที่ให้โอกาสสาวใต้ได้มาร้องภาคกลางวันนี้นานๆครั้งนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณสำนักงานนะคะพาณิชย์จังหวัดสระบุรีนะคะ
ฝาก แค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริง ก็ไม่ยอมให้มากิน ให้มันเย่เย่ เย่ ตอนนี้100 กว่าล้านวิวแล้วฝากติดตามด้วยชอบเฮ้เฮ้ one two four เฮ้ คุณแม่เมาติ๊ก20ค่ะ ที่ให้แล้วไม่ใช่ว่าง่ายแต่ที่ให้ก็เพราะใจมันรักแต่เธอทำฉันอกหักทำฉันเสียหลัก และบอกไปว่าฉันง่ายหัวใจไม่ใช่ของเล่นที่เล่นจนเบื่อแล้วก็โยนทิ้งไปเป็นแฟนไม่ได้เป็นควายกินหมูกินข้าวไม่ได้กินยา ได้แล้วก็เลิกแต่เราไม่เข้ากันในความจริงหลอกกันก็แล้วมาถึงจะไม่ยอมก็ไม่อยากคบเย็นชาบอกรักฟังกลางเล่นมาเป็นเจ้าใจ แต่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมไปไหน ให้มันให้ไปก่อนลูกทีหลังอ่ะ ถ้ามันรู้ว่ารักแล้วจะทุ่มเทก็ไม่เย่เย่เย่แต่ให้แล้วต้องเสียใจ ต่อจากนี้แล้วพอกันที่ไม่ให้บายไปรักกันให้สะใจ กับควายตัวใหม่ของเธอ คนอย่างเธอหวังได้แล้วจ้าแต่หลอกให้รักทิ้งฉันให้อยากหากจะไปก็ไม่ต้องลำบากไม่ต้องมาสนใจ โอ้ โอ้
วันนี้ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านเลยค่ะ
ได้แล้วพอเลยบอกว่าเราไม่เข้ากันแต่ความเชื่อหลอกฝันก็แรงมาถึงจะไม่ยอมจบไม่อยากพบพี่เดชาแต่ความรักและบางตาเล่นมาเป็นเจ้าใจ แต่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมให้มากินให้มันเย่เย่เย่ ถ้ามันรู้ว่ารักแล้วจะทุ่มเทก็ไม่เย่เย่เย่แต่ให้แล้วต้องเสียใจ ต่อจากนี้แล้วพอกันที่ไม่ให้บายไปรักกันให้สะใจ กับควายตัวใหม่ของเธอ คนอย่างเธอหวังได้แล้วจ้าแต่หลอกให้รักทิ้งฉันให้อยากหากจะไปก็ไม่ต้องลำบากไม่ต้องมาสนใจ โอ้ ยโอ้ ยอยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมให้มากินให้มันเย่เย่เย่ ถ้ามันรู้ว่ารักแล้วจะทุ่มเทก็ไม่เย่เย่เย่แต่ให้แล้วต้องเสียใจ ต่อจากนี้แล้วพอกันที่ไม่ให้บายไปรักกันให้สะใจ กับควายตัวใหม่ของเธอ
วันนี้นะคำอื่นคำใดวาจาใดไม่สุภาพนะถือว่าเป็นการแสดงและบนเวทีกันนะคะ
ขอบพระคุณมากมากค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวสระบุรีที่น่ารักทุกท่านด้วย
ค่ะ
ถ้ามีคำไหนไม่สุภาพน้องดอกฟ้าต้องขออภัยด้วยเราเป็นเพื่อการแสดงนะคะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณทีมงานขอบคุณจัดโดยกระทรวงพาณิชย์นะคะให้โอกาสพวกเราได้มาเจอกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เชิญพิธีกรเลยเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ออฟมากนะฮะ
จะอยู่ต่อได้ไหมคะเพราะคนเยอะเพราะช่วงนี้คนเยอะเลยเดี๋ยวน้องปุ้ยขึ้นไปอยู่ต่อ
ค่ะ
ครับอยากอยู่ต่อแล้วครับ
ได้ไหมคะ
อยู่ด้วยกันก่อนเลย
อีก
ไม่ถ้าอยู่สระบุรีผมแต่ผมชวนไปขายของ
ได้เลย
เดี๋ยวชวนไปขายกะหรี่
ขายอะไรคะ
กะหรี่ใช่ไหมคะได้เลยกะหรี่ปั๊บปั๊บนะคะเพื่อนฟ้าลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆสวัสดีค่ะ
กะหรี่ปั๊บนะพี่นะ โอเค สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะก็ได้ชมศิลปินสาวชาวใต้กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะมีอีกหนึ่งวงดนตรีนะคะรอทุกท่านอยู่แน่นอนเจอกันแน่ๆกับวงแอลกอฮอล์ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราสองคนนะคะขออนุญาตนะคะตรงไปเจอกับนะคะแฟนคลับของวงแอลกอฮอล์ด้านล่างนะคะเพื่อที่จะร่วมสนุกกันนะคะกับการเล่นเกมแจกของรางวัลค่ะ
ครับ ใช่ครับ แน่นอนนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะฮะของรางวัลของเรานั่นก็คือ Gift Voucher
ใช่แล
ผม้มีติดตัวประมาณ50ใบ
ว โอ้ยตา
แสดงว่าคนในนี้มีโอกาสได้หมดทุกคน
ย มีโอกาสได้ทุกคนแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาสองคนขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเอ็กโปรค่ะ
น้องเอ็กโปลองเต้นให้ดูหน่อยแล้วเฮ้
เออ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 
เฮ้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 
เออ
น้องเอ็กโป
เออ
พี่ขอท่าล่างได้ไหมท่าบนเห็นบ่อยแล้วเอาท่าล่างบ้าง
เออเออ มาแล้วทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องเอ็กโปรอีกทีเพลงมา
เฮ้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 
เฮ้เฮ้ เอ๊ เอ๊เอ๊ เอ๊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  เอ๊เอ๊เอ๊ เอ๊
อ่ะ
ว้าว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  เฮ้เฮ้ โอ้โห
โอ้โห
นี่แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้น
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใช่ไหมคะอ่ะช่วงนี้เพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการแจกของรางวัลเราสองขออาสาสมัครหน้าเวทีจำนวน5คนค่ะมายืนข้างๆน้องไอ้โปรเลยมาเร็ว
มาเลยลูกมา
มาเดี๋ยวพี่บอกกติกาว่าต้องทำยังไงต่อเข้าไปยืนข้างๆ
ห้าคนห้าคนห้าคน
พี่ไอ้โปรเลยไปเลย5คน5 คน
มา ฝั่งนี้อีกสอง
ขอฝั่งนั้นขออีก2ฝั่งนี้มีครบแล้วสามสาว Powerpuff Girl
ฝั่งนี้คอยสองนะ ฮะ ครับ มา
อ่ะคราวนี้ยืนห่างกัน1ช่วงแขน
ยืนห่างกันหนึ่งช่วงแขนยืนห่างๆเลยนะ
เซตนี้ยังไม่มาเมื่อวานเล่นเกมเมื่อวานได้
ครับ
เดี๋ยวนะคะพี่จะให้ทีมชาวเนี่ยเขาเปิดเพลงให้หนูก็เต้นไปเต้นไปเต้นไปเพลงหยุดท่าไหนหนูหยุดท่านั้น
ครับ
ห้ามกระดุกกระดิกห้ามกระพริบตาห้ามอะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดใครผิดกติกาตกรอบทันทีโอเคไหมจ๊ะโอ้ทางนี้เขาจริงจังนะคะเขาวางกระเป๋ากันไปเลยนะคะ
ใช่ครับ กระดุกกระดิกขยุกขยิกคือกลับบ้าน
กลับบ้านเลย
สายตาห้ามเหลือบมองห้ามกระพริบตา
ห้ามแบบมองใคร
พร้อมไหมจ๊ะลูก
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ3 4มา
มา ยังไงขอแรงแรง ยัง
เฮ้ย
หยุด
หนูมากับใครลูกคะหนูมากับใครคะ
อ่ะตกรอ
มากับแม่ตกรอบก่อนเลยครับลูกไปหาคุณแม่ก่อนนะ
บ
ไม่ได้แกล้งเด็กนะ
นั่งกับแม่ก่อนนั่งกับแม่ก่อน
ไม่ได้แกล้งเด็กนะแต่ว่า
ไม่ได้แกล้งเลย
เด็กมันแบบว่าเราไม่ชอบเด็กมากเราชอบประมาณสัก7 17 18 19 20อย่างเงี้ย
เด็กโตแล้ว
ปกติชอบประมาณไหน
ประมาณ20ต้นๆ
20ต้นต้นใช่ไหมไม่รู้ว่า20ต้นต้นนี่แบบพอทานได้หรือเปล่า
ใช่ อะไรกำลังดี
กำลังดีเหรอเอาผู้ชมชอบประมาณไหน
กำลังดี ผู้ชมต้องชอบประมาณไหนคะพี่
ไม่รู้ถ้าชอบไม่ชอบไม่มากก็ไปต่อกันเลยจ้ะ
ไปกันต่อเลยลูก ไม่แรงก็ตกรอบเต้นไม่แรงก็ตกรอบนะ เฮ้
วันนี้เป็นวันเสาร์ทำไมหนูไม่ได้ไปโรงเรียนลูก
เป็นตัวอย่างที่ดีไปทางนู้นกันต่อค่ะ
เหนื่อยไหมคะเขาอย่างนี้เหนื่อยไหม
อ่ะตกรอ
เหนื่อยเหนื่อยก็ตกรอบเลยลูก
บ
เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยไปพักก่อนลูกเหนื่อยไปพักก่อนเหนื่อยไปพักก่อน
เหนื่อยไปพักก่อน อ่ะ
น้องบอกว่าเหนื่อยจริงฝากความหวังไว้ที่เพื่อนทั้งสองคนด้วยนะคะทำความฝันของเราให้เป็นจริงในวันนี้นะคะ
อ่ะ ไปกันต่อเลยจ้า
อ่ะ ไป เต้นเบาให้ตกรอบนะ
เฮ้
แค่โยกเบาๆให้ตกรอบทันทีนะ
เฮ้เฮ้
เอาย่อลงไป
เอาท่าล่างท่าล่างท่าล่างย่อโอเค
ย่อ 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 มาค่ะพี่วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะศิลปินของเราคือมีมาตั้งแต่วันแรกเลยแล้วคนนะคะมากันตั้งแต่
มีเยอะมากศิลปิน ใช่ครับ
11 โมง
ไหนใครกระดุกกระดิกนี่ตัวเองตกรอบเลยมองตามพี่ทำไมไป
มีคนกระดูกกระดิกไหมคะ
กลับบ้านลูก
สบตาไม่ได้
ย่อขาขนาดนี้เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมพี่ให้ไปพักเอาบ้าง
ไปพักไหม
พักไหม เหนื่อยไหม นี่เรางานวันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะใกล้จะหมดแล้ว
ใช่ใกล้จะหมดแล้วแล้ววันพรุ่งนี้นะวันสุดท้ายนะคะต้องมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ใช่ ขยุกขยิกทำไมลูกกลับบ้าน
พี่ท็อป พี่ท็อปเปอร์
เอาไปต่อจ้ะ
สู้เขาเอา เฮ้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  สู้ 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 โอเค เหนียวนะ
วันนี้หนูมากับใครครับลูก
มากับใคร
แม่
แม่
โอ้โห ไม่ได้แกล้งนะ
หน้าที่การงานเริ่มหวั่นไหวเริ่มสั่นคลอนแล้วโอเค
โอเคอ่ะสองอ่ะอีกสองคนไปต่อจ้า
อ่ะโอเค เฮ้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  แรงกว่านี้ หมายถึงน้องไอโปรแรงกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะย่ออีกย่อย่อย่อคนนู้นก็ย่อปกล้อตามก็ย่อปกล้อตามขึ้นมาลูก เอ้ยเอ้ย โอ้
ทำไมหลับตาฮะ
นี่ฉันชอบคนนี้เพราะว่าเราเพลงหยุดทีไรเขาจะปิดตา
ใช่ไหม
เออเขาไม่สบตาเลย
มือเป็นอะไรเจ็บมือไหมลูกเจ็บมือไหม
น้องเหนื่อยไหมลูก
ไม่คุยด้วยเลยนะไหนคนไหนคุณแม่ครับคุณแม่อยู่ไหนครับ
ลึก คุณแม่อยู่ไหนอ๋อ
อ๋อคุณแม่อยู่ตรงนั้น
เอ
อ๋อคิดถึงคุณแม่ไหมลูก
อ คิดถึงแม่ไหมยังคะ
คิดถึงแม่ไหม
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อันใหญ่หล วง
ไม่ค่ะไม่รู้สึก
อ่ะ
โอเคอุ้ย
เป็นยังไงบ้างลูก
คนนู้นปิดตาคนนี้ตาแข็งมาก อุ้ย
พี่ดูหนูโพสท่าแล้วพี่ถึงครูกายแก้วมากเลยลูก
หนูโกรธอะไรพี่หรือเปล่าคะลูก คุณครู
เออ
ครูกายแก้วมาแล้วเหรอคะ มาแล้วเหรอคะว้ายตายแล้วมาแล้วเหรอคะ
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
มาแล้วยัง
ประทับร่างหรือยังลูก
อ่ะโอ้ สุดยอดไปเลยอ่ะ
โอ้โห
เออ รอบสุดท้ายนะขอแรงๆเอ๊ะ เอ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ๊ะ
โอเค โอเคเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเลยคนละ50 บาท
ให้สองคนแล้วก็เสียงปรบมือค่ะ
ครับขอบคุณครับอันนี้ให้แล้วนะลูก
ในที่สุด เราก็ทำเพื่อเพื่อนทั้งสองคนนะคะที่ตกรอบไปได้นะลูกนะ
ครับ
คนละ50 บาทเอาไปแบ่งกันนะคะ3คนนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะหนูยืนขยับไปหาพี่โปรหน่อย
ครับ กดไลค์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 นี่
เอ๊ะลูกค่ะกดไลค์จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้องวัวกลับบ้านก่อนลูกให้น้องวัวไปพักก่อนขอบคุณน้องเอโปขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องเอโปหน่อยแล้ว เกมถัดไป
ค่ะ
50 บาทน้อยไป
น้อยไปเลย
แจกไปเลย100 บาท
นี่
แต่เกมนี้ สงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่มีอายุสัก 18 ปีขึ้นไป
ค่ะ
เพราะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ต้องโหนสลิงลงมา
อุ้ย
ถูกต้องครับและต้องใช้ไฮโดรลิก
อุ้ย
แต่ให้สิทธิ์เพียง 5 ท่านเท่านั้น สิทธิ์เพียง 5 ท่านเท่านั้น ผมขอคนที่มีสัมภาระในตัวเยอะที่สุด 5 คนครับ
เอามาให้ดูเลยค่ะ มีสัมภาระในตัวเยอะที่สุดนะคะ
5 คนครับ
รวมมาแล้วเอามานับกันตรงนี้
ไหนฮะ
เอามานับกันตรงนี้
คุณพี่ใช่ไหมฮะอ๋อ มีไหมครับมีไหมฮะ
เช่นวันนี้เราเอากระเป๋ามาใช่ไหมคะมีโทรศัพท์มือถือมีเครื่องสำอางเรานับเป็น
มาคุณพี่ผู้ชายหรือคุณพี่คุณพี่ผู้หญิงเนี่ยมาคุณแม่มาคุณแม่มาหนึ่งแล้วโอเค
1 2 3 กันเลย
มาคุณพี่ผู้หญิงเนี่ยเธอสวยมาเลยหนูมาลุกขึ้นลุกขึ้น
สัมภาระ
ลุกขึ้นมามา
สัมภาระอย่างเดียวนะคะภาระไม่ต้องนะคะโอเค
หนึ่งเท่าไหร่ครับ2 3แล้วขาดอีก2ท่านฮะ
ค่ะอีกเอามาอย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งนับถือไว้ก่อนถือสัมภาระไว้ก่อน
คุณแม่มา
มาดิ
คุณแม่มา
มาดิพี่มาดิมาดิ
คุณแม่มา
บัดดี้เขามีคู่หูมา 1 2 3 4 1 คน
อีกหนึ่งคน
ที่มีสัมภาระ ถ้าเราคิดว่าเรามีไม่เยอะก็ออกมาก่อน1คน
ครับ
เป็นของเป็นกระเป๋าต่างๆสัมภาระของหนูคือกระต่ายเหรอคะขอบคุณมากนะคะลูก
เป็นอะไรก็ได้ สี่ท่านโอเคสี่ท่าน
อ่ะถือไว้ครับ
ไม่เป็นไรนะฮะสี่ท่านไม่เป็นไรพูดคุยกันนิดนึงคุณแม่มาจากไหนครับ
ได้ได้เอามาได้
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีคุณแม่ซื้ออะไรบ้างครับ
ลพบุรี
มีหลายอย่างอะไรเด็ดสุดที่คุณแม่ซื้อแล้วชอบชื่นชอบมากเลย น้ำพริกมะขามซื้อจากร้านไหนครับ
ร้าน 132
ร้าน132โอ้โหเก่งมากเจมจำเลขล็อตได้
นี่ แสดงว่าเป็นร้าน
ด้านโน้นถามเขานิดนึงเขามาจากไหน
นี่หนูเป็นคนจังหวัดอะไรครับลูก
คนจังหวัดประเทศไทย
อะไรนะ
คนจังหวัดประเทศไทยครับผม
คนจังหวัดประเทศไทย
หนู อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมแล้วบ้านหนูอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่สระบุรีครับ
อ๋อครับ
ใจหายใจความอยู่จังหวัดประเทศไทยนะคะแต่ว่า
อยู่จังหวัดประเทศไทย
เกิดที่จังหวัดสระบุรีโตที่จังหวัดประเทศไทยนะคะลูกวันนี้หนูมาในงานหนูชอบอะไรที่สุดเลยในงาน
ครับ ครับ อ่ะ
ร้านสายไหม
ร้านสายไหมตรงนั้นไปอุดหนุนได้นี่อ่ะทางนี้ทางพี่เราก็ก่อนอ่ะคนต่อไป
ร้านสายไหม อ๋อ คุณพี่มาจากที่ไหนครับ สระบุรีสระบุรีไปอีสานเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับ
ไม่เคยไปซะด้วยสิ
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับ
ถ้าไปอีสานเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา คุณพี่มาจากที่ไหนครับ
สระบุรีครับ
สระบุรีคุณพี่มาทุกวันเลยเหรอครับ
ครับ
ครับผม
ติดใจอะไรในงานครับ
ติดใจอะไรคะ
มาเที่ยวกันบ้านอยู่ไกลไหมครับ
เออ
ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณกี่กิโลครับ
เออ
หลายกิโลอยู่
สไตล์เหมือนอยู่คุยที่บ้านกันนะ
หลายกิโลเดินมาหรือว่านั่งรถมา
มอไซค์ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาโอเค
เออ เกือบคิดคำตอบไม่ทันอ่ะ
ครับคุณแม่มาจากไหนครับ สระบุรีเป็นคนสระบุรีเอ้าทำไมซื้อลอตเตอรี่เยอะขนาดนั้นครับ
อยากรวยค่ะ
อยากรวยแล้วเมื่อวานถูกลอตเตอรี่ไหมครับ
ถูก
แล้วทำไมเราจะหวังรวยอีกนะฮะ
คนเราต้องมีความหวังใช่ไหมแม่
คนเราต้องมีความหวังเอาละครับ
ถ้าเมื่อวานไม่ใช่วันของเราเราก็ต้องไปกันต่อนะคะ
สี่ท่านอ่ะเดี๋ยวให้น้องดูเฉยๆดีกว่า
แม่น้องดูนะลูก
สี่ท่านที่อยู่ตรงนี้อ่ะจับจองพื้นที่ท่านนี้ผมให้ฝั่งนี้
แบ่งจุดยืนแบ่งจุดยืน
ผมให้ฝั่งนี้หนึ่งท่าน
โอเค
ฝั่งนี้หนึ่งท่าน ฝั่งนี้สองท่านอ่ะมาพี่ไม่คนใกล้ๆกัน คุณพี่เอาตรงกลาง คุณพี่เอาตรงกลาง อ่ะคุณแม่ยืนคุณแม่เอาฝั่งโน้นฝั่งโน้นอ่ะชิดๆอ่ะ
แม่มาฝั่งนี้เลย
เกมนี้ง่ายมากแต่ต้องใช้พื้นที่นิดนึง
ค่ะ
เอาของเอาสัมภาระที่ตัวเองมี ต่อให้ยาวที่สุด
เอามาต่อกัน
ใครต่อยาวที่สุด คนนั้นรับรางวัล100 บาท
ใช่
รางวัลที่2ผมให้50โอเคไหมครับ
รางวัลชนะเลิศที่ต่อมายาวที่สุดนะได้100
ใช่ครับ
รองชนะเลิศได้50ใช่ไหมคะ
อ่ะ เรามีเวลาเพียง30 วินาทีเพลงมา ป่ะ โอเคทุกคนเชียร์เขาหน่อยแล้ว ไม่ต่อเหรอโอ้โห เขาเอาอะไรมาต่อรู้ไหม โอ้โห
ลอตเตอรี่ต่อไปลอตเตอรี่ต่อไป
เออ
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้
เออ เออเออเออเอาไปไป
ผ่านไปแล้ว15
แวะแวะ
วินาที ผ่านไปแล้ว15 วินาที
เร็วค่ะเร็วค่ะ เร็วค่ะเร็วค่ะ ดิฉันได้สัก50 บาทดีไหมอะ
20 วินาที
โอเค
20 วินาที
ระหว่างเราช่วยต่อลอตเตอรี่เราก็แอบจำเลขของแม่เขาไปด้วยนะคะ
เฮ้เฮ้โฮโฮทีมงานเตรียมตลับเมตรด้วยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ตลับเมตรก็ได้แอปพลิเคชันเนี่ย iPhone สามารถที่จะ ถ่ายแล้วก็
ลอตเตอรี่เป็นชุดเนี่ยประมาณ50 ใบนะคะ
โอ้โห คุณแม่ฉีกลอตเตอรี่แบ่งเลยนะครับตอนนี้
ใช่ใช่
คือรางวัล100 เดียวไม่เป็นไร6 ล้านกูเอาไว้ก่อน
เออ ก่อนจะไปถึง6 ล้านเรา100ตรงนี้ก่อนนะแม่เนาะโอ
ครับ
เค
ทำไมครับ โอ้โห
แม่เอามาทางนี้เร็ว
ด้านนี้แบบจริงจังกันมากเลยนะฮะ
แม่เอามาทางนี้เพิ่มได้อีก
เอาทางไหนจ๊ะ เฮ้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  ไหน แม่ฝั่งโน้นเขาไปไกลแล้ว ฝั่งโน้นเขาถึงหน้าศาลากลางแล้วแม่อย่าแพ้ ฝั่งโน้นเขาถึงหน้าศาลากลางแล้ว อะไรนะ
ห่อหมกอะไรเอามาต่อมาแล้ว
แม่คนนี้เขาถึงเขื่อนป่าสักแล้วเขื่อนป่าสักแล้วแม่เขื่อนป่าสักแล้วเขื่อนแม่เสื้อกันหนาวถอดได้เอายาวๆเลยเสื้อกันหนาวถอดได้เอายาวๆเลยแม่
แม่บอกว่าดูตัวเอฟบ้านหน่อยค่ะหนูนั่งขวางทางเดินของแม่ โทษนะคะ
แม่
เออ
คุณพี่
เนี่ยถูกเนี่ยถูก
ดีแล้วเกมเนี้
อ่า
ยผมแม่ต้องคิดอย่างนี้นะพี่ต้องคิดอย่างนี้ ชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม เราต้องเอายาวที่สุด
แพ้ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
อะไรนะ เฮ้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 
เอ้
โอเค
ย
9
เอ้ย
8
8 7
6
6
5
5เร็ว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 
4 3
3
2 1 0อาทีมงานลองเช็คหน่อยครับ
2
พอแล้วแม่
สักพักแกจะถอดสร้อยคอทองมาวางแล้วนะคะ สักพักเดียวเท่านั้นแล้วเงินเท่าไหร่เอามาเรียงหมดเลย
ทุกคนจ๋าผมเห็นความทุ่มเทขนาดนี้แล้วผมเขิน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 อายมากกับ gift voucher 100 บาท
อ๋อคือจริงๆสนุกนะ
ทีมงานลองเช็คฮะ
ประเมินด้วยสายตาเอาดิฉันว่าก็
ครับผม
พอจะรู้ได้เลยนะ
โอเคครับ โอเค คุณแม่ด้านนี้นะครับ
<laughs> เออสูสี
คุณแม่ด้านนี้ผมดูจากระยะทางที่คุณแม่ต่อ
ค่ะ
คุณแม่ไปได้ถึงปั๊มปตท.
ปั๊มปตท.ของคุณพี่ด้านนี้นะคะ
ครับ ครับ พี่ชายนะฮะโอ้โหอุตส่าห์เอาปลกทองมาขนาดนี้นะฮะ
อ่า
คุณ ผู้ชายคนนี้เนี่ยผ้าคีริ้วห่อทองนะจ๊ะ
ค่ะ อ่า อ่า
ทองแท้นะ
อ่า
ทองแท้ทองจริง
อ่า
บาทละ 34,000เขามีทอง
เออ
แต่คุณพี่สามารถต่อได้ถึงแค่หน้าบู
เออยังไม่ได้ออกจากงานยังไม่ได้ออกจากงาน
ไม่ไปยังไม่ไกล ไปยังไม่ไกลไปยังไม่ไกลไปยังไม่ไกล อ่ะคุณแม่ด้านนี้โอ้โหโค้งงอมากขนาดนี้คุณแม่เก่งมากเลยคุณแม่สามารถต่อได้ถึงสะพานรัตนมัคคาเนี่
อ่าสะพานรัตนะ
ย แต่คุณพี่ด้านนี้สุดยอดมากๆเลยนะฮะ สามารถต่อได้ยาวถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่
โอ้ นี่ถ้าไม่นับ5 4 3 2 1แกตัดผมมาต่อเลยนะคะบอกเลย
คือสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่คนนี้เป็นอันดับหนึ่งครับ
ชนะเลิ
เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
ศ
คุณแม่เป็นอันดับ2ครับ
อ่า
และคุณแม่ด้านโน้นเป็นอันดับที่3 ครับอ่ะ
อันดับ 3 ท่านนี้เป็นอันดับที่4นะคะเก็บของก่อน
เป็นอันดับที่ 4ผมให้ทุกคนผมให้ทุกคนคนที่1ผมให้100 บาทท่านอื่นๆผมให้คนละ50เนาะ
100 เย้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
แจกทุกคนแจกทุกคน
ได้รางวัลความพยายามเก็บได้เลย
ถูกต้องฮะ
เก็บได้เลยค่ะเก็บให้ครบนะคะโดยเฉพาะเงินนะคะเก็บให้ครบนะคะถ้าเกิดท่านใดจะมาช่วยเก็บนะคะรบกวนเป็นญาติสนิทมิตรสหายเท่านั้นพี่น้องร่วมสายเลือดเท่านั้นนะคะ
ขอบคุณจริงๆเพราะว่าทุกคนสละทุกอย่างที่อยู่ในตัวเองนะฮะสละทุกอย่างในตัวเองที่มาเรียงได้ขนาดนี้นะครับ
แล้วลำบากไปเรียงกลับใส่กระเป๋าอีกนะเพราะรื้อออกมาหมดแล้วนะคะ
พี่ทองนะเก็บดีๆ
ค่ะ
ทองนะเก็บดีๆโอ้โหทองเส้นนี้เอาไว้ทำอะไรครับ ไก่ครับ
เอาไปใส่ ดิฉันก็
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้
น้ำตาจะไหลแล้วนะร้องอีกไปหนึ่งท่อนร้องไห้เลยนะขอบคุณนะคะเดี๋ยวติดต่อทีมงานด้านข้างเวทีเลยนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวมารับรางวัลก่อนถ่ายภาพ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 ก่อนนะครับ
ถ่ายภาพรวมกัน 4 คนก่อน
โอเค ทีมงานเข้าใจปั๊มใจป่ามากเลยนะฮะ โอเค ให้รางวัลที่ 1ที่2ที่3ในความพยายามมากๆคนละ 100เลยนะครับคนละ100นะฮะโอ้โหขนาดนี้นะฮะคนละ100 พี่ชายครับพี่ชายถึงแค่หน้าบูธเอา50
ใส่รองเท้าก่อน ยืมนะคะ นี่ดูสิ
บาทพอเนาะ
ทีนี้เดินใกล้ๆกันนะคะแล้วก็โชว์ gift voucher นะถ่ายรูปก่อนแม่ อันนี้กับผัวอยู่กับผัวอยู่ ยิ้มไม่หวานที่สุด โบกมือ bye bye วิดีโอ
วิดีโอเฮ้
bye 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 โบกมือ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 
นี่
ภาพนิ่ง เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับผมขอบคุณนะฮะรีบไปใช้ในวันนี้นะฮะ
ขอบคุณมากๆที่ร่วมสนุกกันนะคะ ใช้วันนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่ามี วันที่ปั๊มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใช้พรุ่งนี้ไม่ได้นะ
นะครับผม ได้ครับสำหรับกิจกรรมของเราต้องบอกเลยวันนี้เป็นวันที่6แล้วคุณ
ใช่แล้วค่ะสำหรับการจัดงาน 7 วันด้วยกันนะคะเริ่มต้นกันมาตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคมและจัดยาวนานต่อเนื่องจนถึงวันที่ 3 กันยายนนั่นก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายกิจกรรมส่งเสริมการขายมากมายขาดไม่ได้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรีนะคะ
ครับ แน่นอนนะครับผมรวมไปถึงทุกจังหวัดเลยนะฮะในกลุ่มเจ้าพระยาป่าสักจริงๆแล้วนะฮะในทุกจังหวัดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นจังหวัดที่มีของเด่นของดีเพราะอะไรรู้ไหมเราคือลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักเพราะฉะนั้นเนี่ยความอุดมสมบูรณ์เรามีไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินถ้าพูดถึงน้ำในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลาช่อนแม่ลาเนี่ยนะฮะของสิงห์บุรีเนี่ยถือว่าเป็นของดีของดีและเป็นสินค้า
นี่
GI รวมไปถึงวันนี้อะไรไข่เค็ม
ใช่ ไข่เค็มดินสอพองนะคะจากลพบุรีหรือจะเป็นส้มโอนะคะสินค้า GI จากชัยนาทนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นสินค้าดีสินค้าเด็ดนะคะที่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันผลักดันสินค้า
ครับ
GI เหล่านี้ด้วยตัวเราเองก่อนเลยคือช่วยกันซื้อนะคะจากตัวเราเองกับผู้ประกอบการโดยตรงโดยไม่ผ่านคนกลางนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือจะช่วยกันสนับสนุนชุมชนโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ สำหรับงานนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายตั้งแต่ช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงศิลปะวัฒนธรรมซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านเหลือเกินว่าให้มาชมตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
11 โมง
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหม 11 โมงเราเปิดแอร์เย็นฉ่ำแล้วนะ
เย็นฉ่ำชื่นใจ
เย็นฉ่ำเลยนะฮะ
นะคะมาซื้อของกินเป็นมื้อเที่ยงได้เลยตั้งแต่ 11 โมงมานั่งชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมสุดอลังการนะคะที่จะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้หลังจากนั้นจอยกับเราต่อได้กับกิจกรรมส่งเสริมการขายกับนาทีทอง
ครับ นี่ ครับ ครับ นาทีทองไหนใครมาทัน
ใครทันสินค้านาทีทอง
อยากจะรู้ว่าใครที่เอฟนาทีทองเราแทบจะทุกรายการยกมือมีไหมฮะ
ใครได้ซื้อสินค้านาทีทองกับหนูสองคนบ้างคะช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นเซตนาทีทองเนี่ยมาช่วงนั้นเสร็จปุ๊บรีบกลับไปทำภารกิจ
ครับ ครับ โอ้โห
พรุ่งนี้นัดหมายกันเลยนะคะในช่วงเวลาประมาณนะคะเที่ยงครึ่งเราจะมีสินค้านาทีทองนะคะมาให้เจอกันอีกรอบแล้วก็ในช่วงเย็นนะคะโดยประมาณอีกเช่นเดียวกันนะคะก็โดยประมาณ4
นะฮะ ครับ ครับ
โมงนะคะก็มาเจอกันกับนาทีทองค่ะ5
ครับ
โมงเย็นมีอะไรนะคะ
ถูกต้องครับนอกจากนี้นะฮะก่อนที่ถึงนาทีทอง 5 โมงเย็นพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะอาจารย์นุ่นนะครับผมจากเพจชุมชนเรียนรู้ร่วมกันเป็นวันสุดท้ายกับองค์ความรู้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าใครที่มานั่งฟังนะคะตั้งแต่วันแรกนะคะกับกิจกรรมบรรยายต่างๆเนี่ยนะคะก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการทำตลาดออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเรา
ใช่ครับ ครับ
trick ดีๆในการโพสต์ trick ดีๆในการสร้างแคปชั่นนะคะ
ใช่ครับ ใครมานะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆร่วมถึงการค้าขายการเจรจาธุรกิจกิจกรรมของเราเต็มอิ่มพรุ่งนี้มาพบกันแน่นอนนะฮะและที่สำคัญพรุ่งนี้
เอาละค่ะใช่
นะฮะการแสดงของเราก็คือลำเพลินวงศกรและคุณเบลนิพาดาแต่ช่วงนี้ครับ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะเดี๋ยวใครพร้อมจะเจอศิลปินแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมคะ
พร้อมหรือยังครับ
ว้าวว้าวว้าวยังไม่พอขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแอลกอฮอล์